เข้ามาถึงในช่วงของทันโลกเศรษฐกิจแล้วน้องจอยนะ
ค่ะ
ช่วงนี้เห็นก็บอกว่านักธุรกิจนั้นกำลังจะมองในภาพของการ ทำแผนฟื้นฟูอ่ะ
ต้องปรับกลยุทธ์ส่วนตัวกันค่ะพี่หนุ่ยเพราะว่าของแต่ละธุรกิจเนี่ยก็เรียกว่าต้องปรับกันแบบ
<laughs> อืม
tailor-made
อืม
ส่วนตัววันนี้เราไปได้สัมภาษณ์นักธุรกิจดังๆนะคะระดับบิ๊กๆของประเทศมา4ท่าน
อืม ครับ อืม
มีตั้งแต่คุณสนั่นอังอุบลกุลประธานศรีไทยซุปเปอร์แวร์ที่เราก็ได้ข่าวที่ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่า
ครับเจ้าของสีไทยนะ ครับ อืม
โรงงานที่อมตะนครนะคะก็เกิดเพลิงไหม้แต่ว่าคุณสนั่นนั้นแก้ปัญหาทุกอย่างได้แล้วถึงวันอาทิตย์วันนี้เนี่ย
อืม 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 ครับ
ก็สามารถแก้ปัญหาให้ในส่วนของพนักงานไม่ต้องตกงานแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆในบริษัทได้เป็นอย่างดี
อืม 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 อืมอืมอืม
นะคะปัญหาที่ยังจะต้องอยู่คือต้องเร่งกำลังการผลิต
ก็คงจะผลิตได้นะ กำลังก็ผลิตได้เพื่อที่จะส่งออกตามออเดอร์ที่เขาสั่งเข้ามาซื้ออืม
ค่ะ ใช่เพราะว่ายอดส่งออกนี่ดีมากถือเป็นธุรกิจขึ้นหน้าขึ้นตาของประเทศนะคะที่ไปสู่สากลแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เปิดไลน์ธุรกิจใหม่ขายตรง
อืม ครับ อืม
S Nature อันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน
อ่า อ่าฮะ
และนอกจากนั้นก็ยังมีสัมภาษณ์คุณบุญเกียรติโชควัฒนานะคะจากสหพัฒน์คุณลาลิวันกาญจนาจารีซึ่งเป็นนักธุรกิจหญิงชื่อดัง
อืม อันนี้ทำคอนโดสิใช่ไหม
ทำโรงแรมทำคอนโดอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะคุณลาลิวันก็จัดงานใหญ่
โรงแรม อืม อืมอืม
ช่วยเหลือฟื้นฟูพวกที่ประสบภัยจากราชประสงค์
อืม อืม ครับอืม
แล้วก็นักธุรกิจชื่อดังอีกท่านหนึ่งคุณภาคีประจักษ์ธรรม
หอแว่นใช่ไหมอันนี้
Better Vision หอแว่นซึ่งมีสาขาในประเทศไทยนี่ก็110
อืม
สาขา
อ่าฮะ
สาขาต่างประเทศนี่อีกโอ้โห20 กว่าสาขานะ
โอ้โหโอ้โหนะ
แต่ปรากฏว่าคุณภาคีก็มาเจอเหตุเพลิงไหม้ที่ Central World กระทบด้วย
อืม อืม
นะคะก็ไปพบว่าทั้ง4ท่านนั้นมีการจัดการเตรียมการในเรื่องของการปรับกลยุทธ์ในการบริหารธุรกิจของตัวเองยังไงในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ
ครับ
ช่วงทันโลกเศรษฐกิจ ร่วมสนับสนุนโดยตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นและอุณหภูมิให้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
GM นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด 24 ปี ครบเครื่องทุกเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ ข้อมูลของศูนย์วิจัยกสิกรไทยเผยว่าเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสร้างความสูญเสียต่อเศรษฐกิจไทยในปี 2553 เบื้องต้นมูลค่าไม่ต่ำกว่า 138,000 ล้านบาท หรือประมาณร้อยละ 1.4 ของมูลค่า GDP ของประเทศ โดยเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วประมาณ 80,000 ล้านบาท จากรายได้ของภาคธุรกิจ และมูลค่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมส่วนความเสียหายอีกไม่ต่ำกว่า 58,000 ล้านบาท เป็นผลพวงต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งธุรกิจที่ได้รับผลกระทบ โดยจะสูญเสียโอกาสทางรายได้ในอนาคต ไปตลอดระยะเวลาที่เหลือของปีนี้ เช่นผู้ประกอบการที่อาคารหรือร้านค้าถูกเผาทำลาย หรือผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวที่ภาพความรุนแรงถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลก จึงต้องอาศัยระยะเวลาในการฟื้นฟู ในจำนวนผู้เสียหายเหล่านี้ประเมินว่าเป็นผู้ประกอบการระดับ SME หรือขนาดกลางและขนาดย่อมถึง 70% แต่อย่างไรก็ตามเจาะข่าวเล่าความได้เจาะลึกสัมภาษณ์นักธุรกิจรายใหญ่ชื่อดังหลายท่านที่แม้จะมีการจัดการบริหารความเสี่ยงได้ดีกว่าผู้ประกอบการระดับ SME ทั่วไปแต่ก็ยังต้องมีการปรับกลยุทธ์การทำธุรกิจให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในช่วงฟื้นฟูประเทศคุณสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนที่เพิ่งประสบกับเหตุการณ์ไฟไหม้โกดังสินค้าภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครเมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเพลิงไหม้ดังกล่าวได้สร้างความเสียหายให้กับคลังสินค้าและพื้นที่การผลิตบางส่วนแต่มาถึงวันนี้สายการผลิตรวมถึงพนักงานก็ได้เข้าทำงานตามปกติแล้ว
ตั้งแต่2วันที่แล้ว เราก็มีการ ซ่อมเครื่องนะครับแล้วก็ปรับปรุงเครื่อง
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเดินได้ตามปกติแล้วก็เริ่มส่งสินค้าให้กับลูกค้าคือต้องการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าเรายังสามารถที่จะส่งมอบสินค้าได้ตามปกติครับที่มีข่าวที่คลาดเคลื่อนนะครับว่าที่อมตะ สีไทยต้องการ ทำให้คนงานนี่จะตกงาน 3,000 คนก็ผิดพลาดนะครับตอนนี้เรายังต้องการรับพนักงานเพิ่มเติมด้วยนะครับทั้งภายในประเทศดีแล้วก็ส่งออกก็ดีนะครับที่อาจจะพลาดก็คือเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะนำเอาสินค้าสำเร็จรูปไปส่งมอบให้กับลูกค้าและอีกส่วนหนึ่งก็จะต้องสร้างสต็อกขึ้นมาแล้วก็จะต้องผลิตและเริ่มส่งผมว่ายอดขายที่หายไปก็คงจะตกประมาณ100 กว่า 200 ล้านบาทครับ
ในช่วงฟื้นฟูประเทศนี้หลายๆธุรกิจก็จะต้องมีการปรับกลยุทธ์กันด้วยเหมือนกันนะคะนอกจากปัญหาที่คุณสนั่นเผชิญอยู่ตอนนี้แล้วเนี่ยยังคิดว่า เรื่องของสถานการณ์การเมืองซึ่งก็มีผลกับภาคธุรกิจหลายส่วน
พอดีโชคดีนะครับเราได้มีการลงทุนล่วงหน้ามาประมาณสักเกือบ2ปีแล้วนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยต้องเชื่อว่าปีนี้นี่เศรษฐกิจเมืองไทยนี่ดีมากนะครับเราได้รับผลมาจากว่าราคาพืชผลนะครับต่างๆเนี่ยดีก็ทำให้
ค่ะ ค่ะ
export ก็ดีนะครับแล้วก็ทางภาคอุตสาหกรรมก็ดีเกือบทุกคนเลยครับถ้า พูดแล้วเนี่ยก็คือว่า เราผลิต ไม่ทันให้กับลูกค้านี่คือปัญหาของเรามากกว่าครึ่งปีหลังเราเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคงจะได้เป้า
ยังจะได้เป้าอยู่
ยอดขายนะครับเนื่องจากว่าความต้องการของลูกค้าดีมากครับแล้วขณะนี้เนี่ยเรากลยุทธ์การตลาดของเราเราไม่คิดถึงว่าผู้ที่ใช้สินค้าของสีไทยเนี่ยเพียง65ล้านคนในเมืองไทยเราถ้าทำอะไรแล้วเนี่ยหรือผลิตสินค้าอะไรเราจะคิดถึงว่าเรามีลูกค้าอยู่ในมือประมาณ 190 ล้านคนในประเทศอาเซียนครับ
ค่ะ คือถือว่าเป็นธุรกิจที่เป็นอินเตอร์แล้วเป็นสากลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถือว่าอยู่เหนือการเมืองไหมคะคุณสนั่นสถานการณ์วุ่นวายอะไรจะไม่กระทบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ คงจะกระทบบ้างแต่กระทบน้อยนะครับ
ค่ะ
นอกจากมีการประกาศว่าให้หยุดการทำงานก็ทำให้เราส่งของไม่ได้นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็จะทำมีกระทบบ้าง
ค่ะ อ๋อ เราก็ต้องเราวางมาตรการแก้ไขตรงจุดแต่ละจุดได้
ครับใช่ครับ
นะคะค่ะและสำหรับธุรกิจน้องใหม่อย่างธุรกิจขายตรง S Nature ที่ขายพวกเครื่องสำอางนะคะไม่ทราบว่าคุณสนั่นจะปรับกลยุทธ์ยังไงในท่ามกลางครึ่งปีหลังที่หลายคนยังมองว่าการเมืองอาจจะยังไม่นิ่งค่ะ
ครับ Essential ก็เป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับซึ่งเราบอกว่าธุรกิจเครือข่ายไทยสู่สากลนะ เราก็มีสินค้าที่ ทำโดยคนไทยอย่างเช่นพวกที่มาจากสารสกัดจากพวกมังคุดนะฮะที่เราได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเราก็นำสินค้าเหล่านี้เนี่ยไปขายให้กับคนไทยและปีนี้จะไปที่พม่าขยายตลาดที่ลาวเขมรปีหน้าก็จะไปเวียดนามไปฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะครับปัจจุบันเราก็มีการที่จะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องแผนตอบแทนให้กับสมาชิกของเราขณะเดียวกันเราก็ต้องการที่จะ หาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น เชื่อเหลือเกินนะครับว่า Essential เนี่ยจะโตอีกประมาณสัก 300% ในปีนี้ครับ